ไปแล้วไปแล้ว เอฟ ดี แซด Shop มีโปรโมชั่น rate สิบ Blox Fruits All Star แล้วก็ King Legacy โดยมีบริการกดผล Blox Fruits บริการกด game pass Blox Fruits บริการกด All Star Tower Defense บริการกดผล King Legacy บริการกด game pass King Legacy และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีทุกคนก็ได้ครับ อันนี้ก็ อี พี สองนะครับทุกคน อันนี้เราเลิกเล่นมาประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับ อันนี้ก็เราก็
โอ้โห
เจ็ด เจ็ดวันไง
มันเพิ่งอ่านเสร็จเมื่อกี้แล้วมันก็ต่อ อี พี สองเลยกูก็เลยงงเลย
ไปพี่ ไป
เฮ้ย
ไป
มันต้องรอข้ามวันไม่ใช่เหรอวะ
ไป มันมันต้องทางนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยแต่
ไม่เห็นกูไม่ต้องพูดนะมึงไม่ต้องพูดถ้าไม่เห็นกูนะ
แต่ แต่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 ดูไปแล้วนี่ด่านนี้มันก็คล้ายๆ นี่นี่ ไปแล้วพี่ ไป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 แล้ว มาครับ ตอนนี้ด่านนี้ผมว่ามัน easy มากเลยนะครับ ไปเลย ไป ไปอีก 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่เห็นกูตามมึงไปก็
พี่พี่
มึงประมาณนั้นแหละนะ
<laughs> ก็ว่าอยู่แต่ว่ามันเงียบๆ
ไอ้เหี้ยอะไรวะแต่ว่ามันวิ่งเร็วแล้วมันไม่
เรารอพี่วินกันนะครับ ตอนนี้เรารอพี่วินก่อน พี่วินมาเร็ว
ยาก
เจ้าอ้าว อีกแล้ว เฮ้ยโกกากจังแล้ว
มันเร็วมันคุมไม่อยู่อ่ะ
อ๋อ มันต้องคุมไม่อยู่สิพี่ ฮะ เออ อะไรวะ
แม่งตกอีกแล้วขอสมาธิพี่ๆขอเงียบแป๊บนึงนะ
เอาขอสมาธิ ดูนะครับ พี่วินแกจะมีสมาธินะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะกระโดดมานะครับ
คือ เงียบเงียบนานประมาณนึงแล้วก็แอะทีเดียวอ่ะ
<laughs> ไหนไหนมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วปัก เอ้ย มาแล้ววืดปั๊บวืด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 ปั๊บ เอ้ยวืดปั๊บ อ้าว
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไปกูเลยมึงได้นิดเดียวเอ้ยแบ็คพี่รอมึงเกิดตรงนี้ดีกว่าวะเดี๋ยวมึงก็มาแล้วอืม
ไป ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน ทำไมไม่ผมถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ทุกคนตอนนี้ผมแบบว่ารอพี่วินนะครับ
เหี้ยโกงปะเนี่ย
ตอนนี้ผมจะกินน้ำมะนาวรอแกแล้วกันไม่ได้โกง
โกงเปล่าโกงเปล่า ซื้ออะไรนู่นนั่นเนี่ยซื้อเอ๊ะ
อ้าวเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างทุกคนเมื่อกี้
ล่าสุดลงน้ำไปละกรองกว้าง
ไปเร็วๆดิพี่เขารอพี่อยู่เนี่ย โอเคนะทุกคนเดี๋ยวตัดตอนที่พี่วินมาตรงนี้เลยนะครับนี่นี่มามาตรงนี้เลย
เข้าใจเว้ยแต่มันเนี่ย รอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอตัดมาก่อนโอ้แป๊บเดียวอะไรพี่
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้แป๊บเดียวเองเนี่ยตาตาที่สองเพิ่งเริ่มตาสองตาที่สองร้อยกูมาแล้วโอ้โหพวกมึงมันต้องรอนานหรอกจริงๆเนี่ยมาแล้ว
อืมรอรอนานดิพี่
ไปก่อนเลยมาเอ้ยเอ้ยทำไมวิ่งเดียววะ
ปิ้ว <laughs> เติมไงล่ะ <laughs> เติมไงล่ะ มาพี่พี่ด่านนี้ด่านนี้
โอ้โอ้ กูตกใจเสียงอันนี้เวลาเปลี่ยนด่านอะมันปังปังปังอะไรของมัน
นี่ด่านนี้ด่านนี้เราต้องมาอย่างงี้พี่ มาอย่างงี้ แล้วก็เราจะมาอย่างงี้พี่ มาอย่างงี้ปุ๊บเราก็เปิดอันนี้พี่พอเราเปิดปุ๊บแล้วเราก็จะวิ่งไปอย่างงี้เลย
ตก มีใครตามหลังมึงปะล่ะ
อ้าวตายแล้วเหรอ เอ้า
รีบไงรีบโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวรอรอก่อนรอ
อ่าอันนี้เขาบอกว่าพวกเราจะช่วย อ่า โอเค ประมาณแบบว่าจะช่วยสร้างอันนี้ให้อะไรประมาณนี้ปะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษเราไม่แข็งนะทุกคน
สร้างให้สำเร็จอะไรเงี้ย มีเอ่อเขาบอกว่า we will
อ๋อ นี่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  เราต้องมาเปิดตรงนี้
we will need
นี่นี่พี่พี่เปิดละ
อ้าวเสร็จกูไปแล้วเด้อ
เอ้า อะไรอย่า
ไปแล้วไปแล้ว
แม่งถ้าแม่งขึ้นนี่คือจะโกรธจัดเลยอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียเฮียเฮียไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอ้ยเอ้ยอะไรอู้อู้นะ
ไปละ ฮะอะไรอู้
เมื่อกี้อะไรอู้อู้วะ
ไม่ได้ยินอ่ะไม่ได้ยินอ่ะโอเคพี่
โอ้แบ็คสะพานมีเวลาแบ็คสะพาน
ไปแล้ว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 
มาดูมาดูนี่มาดูนี่แบ็คแบ็คแบ็ค
ไหนไหนไหน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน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 
มันมันไม่มีใครเอาสะพานลงให้มันหรือเปล่า
มันก็ต้องเอาลงเองดิมันอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะมันมีมันมีที่ขึ้นอยู่เนี่ยบันไดอ่ะ
อ๋อ
มันทำอะไรของมันวะ
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเมื่อกี้เมื่อกี้สะพานมาขึ้นเมื่อกี้สะพานมาขึ้น
อ่าเอาขึ้นนี่เออ เออเนี่ยแบบนี้แหละเออมามารออยู่รออยู่มาเออแค่นั้นแหละไปพี่
หัวแค่เนี้ย อ๋อไอสัตว์กูก็นึกว่าต้องมีคนไปโยกให้
วิ่งแข่งผมมา ไปอยู่ แล้วก็ฟิว แล้วก็
กูขอให้แม่งเลยตกไปอ่ะ
ฟิว
กู ขอให้เลยไปเลยอ่ะ
โอ้ย easy อะทุกคน
โอ้โหแม่งเดินอย่างช้า
ตอนนี้พี่วินแกมาแล้วครับพี่วินวิ่งมาวิ่งมาทุกคนเลยแสงวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเอ้ยมันน่าตื่นเต้นขนาดได้เร็วปะ
ทางลัด นี่เป็นไง
โคตรสุดพี่ผม
checkpoint แป๊บ
พี่ผมโคตรสุดผมบอกเลยณจุดนี้ ไปละ
โอ้อะไรวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ไปไหนในตามกูติดติดเมื่อกี้
เอ้าแล้วน้องไปไหนอะ เอ้าทำไมพี่คนเดียวพี่จับน้องก็กินเหรอ
ไอ้เหี้ย มันล่วงมันล่วงมันล่วง
อ๋อมาล่วงโอเคมามามาอ้าวโอ้จะถึงฝั่งฝันอยู่แล
ไอ้เหี้ยจะถึง้อยู่เลยไอ้สัตว์เลย
วมันจะขึ้นได้อยู่แล้ว
ไม่เว้ยมันมันต่างระดับไงมันสูงขึ้นไง
โอ้มันสูงขึ้น
มันดูยาก
มามาเรื่อยมาเรื่อยพี่มาเรื่อยมา มาอีก
มึงคิดมึงคิดว่าพี่จะโดดข้ามไปสองบล็อกเลยปะ
มาอีก เออ มามาพี่มามามาได้พี่ได้พี่ทำได้เอ้
แป๊บนึงนึง เฮ้ยเอาวะ
ยโคตรเอาฮะเดี๋ยวเสียงอะไรจึ๊กเมื่อกี้
เสียงอะไรวะจึกจึกวะ
อ๋อ
เอ้ยเอาวะมันโยกให้เราวะไปอ๋อเอ๊ะ
อ๋อมัน มันต้องให้ขึ้นไปพี่ต้องขึ้นไปอ๋อเฮ้
ลิฟต์เหรอลิฟต์ลิฟต์โอ้
ยแล้วทำไมทำไมมัน
กระโดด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 
อ๋อกระโดดกระโดด
เออกระโดดกระโดดเออกระโดดให้น้ำหนักมันเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโดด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 
ใช่พวกมึงกระโดดมาเถอะกูเหนื่อยเอาเลยเลย
<laughs> เฮ้ยแม่งเอ้ยตกนะไม่มันต้องให้กดนิดหรือเปล่าวะหรือยังไง
กดกดนี่เหรอกดกับปุ่มกลางวะ
ใช่ใช่มันให้กดปุ่มกลางพี่ตอนที่เรากดปุ่มกลางเอ้าเออแม่งเอ้ยจะลงจะลงจะลงทำไมเราต้องมากันเยอะด้วยวะเนี่ย
ใช่ปะ
อ๋อเนี่ยได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยพี่ได้แล้วได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่ทางนี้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 นี่มันจะมีเป็นลาวาอย่างงี้พี่พี่ดูผมพี่ดูผมพี่ดูผมดูแล้วจำแล้วนำไปใช้เฟี้ยว
อ่ะ โอ้โห ไอเทพทูตายแล้ว
ตัดออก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 เมื่อกี้ตัดออก
ไอเทพทูตายแล้ว ดูไว้ดูไว้มึงดูไว้นี่นี่มึงดูไว้นี่นี่เห็นปะ
ไปไปเขาบอกว่าฉันคิดว่าโอเคไป
เออ
คิดว่า
ได้คู่
เฮ้ยยาก
ไอ้เหี้ยมันยากว่ะตรงนี้มันแคบแคบอ่ะมันแคบมันแคบแคบใช่ใช่ใช่
พี่ด่านนี้ยากด่านนี้ยากว่ะมีอะไรให้เติมซื้อบ้างเนี่ยไปอีกไปไปอีก
เราดูเราดูมันก่อนผมจะไปทีหลัง
ไปอีก ไปอีกเฮ้ย
เย็ดเย็ดเย็ดว่ะ
มัน easy มากเลยนะพี่ชายเดี๋ยวผมไปดูข้างบนให้
ไอ้เหี้ยนี่เดินยืนนิ่งตายละ
เดี๋ยวผมไปดูข้างบนให้พี่ว่ามันมีอะไรบ้าง
easy อีเอะ
เป็นไรเลย
แม่ง
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเท้ามันโดนนิดเดียว
นี่เขาบอกว่าพวกเราโอเคอ่านไม่ออกแล้ว ตอนนี้นะครับพี่วินแกก็แบบว่ากำลังขึ้นมานะครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาขึ้นมาครับตอนนี้กำลังดมอยู่ครับดมหน้าของน้องเขาอยู่นะครับน้อง
อู้ มาแล้ว <laughs> เฮ้ยเอ้ยน่ากลัวจังวะมังกรเหรอ
ตอนนี้ ตอนนี้เรามาด่านที่สิบสี่แล้วนะครับทุกคนสิบสี่แล้วอ่ะเข้าไปข้างในหรือเปล่าหรือไง อ่ะอ่ะ
เออเอ้ยอ่ะ
เฮ้ยเข้าไปได้เหรอ
อ่ะกูก็นึกว่ามันมันจะแทงเอ้าเอาเข้าได้เหรอปกติเหรอ
เอาเข้าได้เหรอก็เข้าได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เอาแล้วแม่งเป็นด่านต่อไปเฉยเลยโอเคอ่าแล้วไงต่ออย่างงี้ปุ๊บ
ถ้าเราเอ้ย เราจะเล่นถึงยี่สิบเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอีกห้าด่านพี่อีกห้าด่าน
ใช่ป่ะ แล้วมันมีกี่ด่านเนี่ย
ไม่ ไม่อุ้ยโอ้โหมันต้องตรงเป๊ะเลยพี่มันต้องตรงเป๊ะอ่ะพี่กระต่ายเหรอ
อู้ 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 <laughs> จะเหลือเหี้ยอะไรล่ะสัตว์เย็ดกูได้แล้วกูได้ checkpoint แล้ว
โอเคนะครับทุกคนเราต้องเราต้องเราต้องตรงนะครับตรงเป๊ะตรงเป๊ะเฮ้ยได้แล้วได้ checkpoint แล้วเฮ้ยแล้วไม่ตายด้วยฮ่าฮ่า ไปครับทุกคนไปครับไปครับทุกคนไปไปไปอีกครับไปอีกอันนี้หัวกะโหลกนะครับหัวเออเออเออ
เอาไปตายอยู่เอา
อ่ะตายสามคนเลย
แม่งเดียวเลยสัตว์ แม่งเอ้ยเอ้ยตอนตอนนั้นมันจะยากนะมันต้องเร่งดีลงเร่งดี
ไม่เอ้ย เออเออผมว่าต้องเล็งดีๆว่ะไอ้ตรงเนี้ย
ไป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 ก่อนไปก่อน เฮ้ยสัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อแม่งเอ้ย
เอา
ไอ้เหี้ย
เอาพี่ยังมากันยังมาได้เลย
กูกับไอ้นี่กำลังท่อกันอยู่เนี่ย
<laughs> เฮ้ย
ไอ้แม่งไปกันอีกวะ
ผมว่าผมว่าต้องต้องมาตรงปากเลยพี่ตรงปากตรงจมูกอะไรตรงนี้เว้ยพี่ผมว่าเออ้ใช่เออนั่นแหละอ้าวตรงปากกระต่าย
ปากเหรอโอ ได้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  <laughs> ไปแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ตรงปากตรงจมูกอะ เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหผมก็คิดเองนะครับผมก็คิดเองนะครับผมเออ
เฮ้ย อ้าว แม่งเอ้ยมาอย่างที่
<laughs> จะถึงอยู่ได้อยู่เวทเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวผมเช็คพอตรงนี้ก่อนทุกคนโอ้ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นด่านน้ำแข็งนะพี่ตรงเนี้ย
ได้ได้ มึงดูพวกกูกัน เดี๋ยวนี่เห็นปะไอ้นี่มันเฮ้ยไอ้นี่มันไม่รู้ไอ้นี่เนี่ยน้องน้องน้องตรงนี้ตรงนี้นี่นี่มามาตรงนี้นะ
<laughs> มามาเร็วๆมาเร็วมาเร็ว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนมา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 
เราดูเราดูมัน
เฮ้ย มาขึ้นมาขึ้นมาเออมาอีกโอเคขึ้นมา
อ่ะถึงเวลาดู
เจด้
มึง
ไปไปพี่ ไปไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่าต้อง ผมหิวน้ำแข็งใสไม่ไม่ผมผมหิวน้ำแข็งใสพี่ผมหิวน้ำแข็งใส
ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา โอ้
มาดู
อะไรหรอ
ปิ้ว
เฮ้ยน้องน้องมันดูมันก่อนมันดูไอ้นี่ก่อนเนี่ยพี่ให้มันสามครั้งมันจะมาได้ปะ
อะไรวะโอ้มาถึงนึงกันแล้วเหรอ
เออเออใช่ใช่ก็ถึงนี่กันแล้ว
แม่งเอ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรที่บินได้ป่าวะ
มาเลยครั้งที่หนึ่ง
อ้ำอ้ำ
เปิดดีเปิดเปิดทูด้วยเปิดบัตรทูหน่อยเร็ว
เฮ้ย เปิดทูก็ตายสิพี่แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยครั้งเดียวนะไม่เคยตายครับไม่เคยตายครับ
รอ ใจว่ะ
ปึ๊บเออ
ไอ้สัตว์เอามันเด้ง
อ้าว ตายเหมือนกันเหรอ
มันเด้งมันเด้งแบบมันเด้งเด้ง
อ๋อมันเด้งเหรอ
ตายคู่ตายสามด้วยที่เป็นตายที่เป็นคิว
ฟิว เออ
<laughs>
เฮ้ยมันยากจังวะด่านท้ายๆเนี่ยทำไมมันไม่จากด่านแรกๆวะอะไรเงี้ยอ้าวพี่เอ้ยพี่ผมไปนู่นแล้ววะ <laughs> เฮ้ยมันยากอ่ะตอนนี้
เอ้สามครั้งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวสามครั้งเดี๋ยวบอกก่อนเออ
เอ อ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในรูทวารของไอ้มังกร <laughs> เฮ้ยเอาวะเอาวะ เย็ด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 เอาวะเอาวะเย็ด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 
เอ้ย easy ครับไม่เคยตายครับมาดู
เย็ด
นำมาเลยใกล้ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยฮะอู้อู้อะไรเมื่อกี้
ตามไปไหนอ่ะ
<laughs> ได้ยินเสียงกู้อ้ำมาทุกคนตามมาครับตามผมมาครับทุกคนไอ้อันนี้ด่านที่สิบเก้าแล้วต่อไปด่านที่ยี่สิบเร็วๆพี่เร็วๆอันนี้เราอยู่ในในตัวอ่ะอ่ะตายอีกแล้ว
<laughs> เองเงียบฟ้าเรียบนะคะ
<laughs> นี่นี่น้อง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 สอนไงน้องสอนเมื่อกี้น้องก็สอนแบบไปอย่างงี้นะพี่ไปอย่างงี้นะพี่เมื่อกี้
นี่ไงเออ อ๋อล่องนี่มันอ่ะ เย็ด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 เอ้ย
เฮ้ยน้องก็สอนนะครับแบบ
อย่าหาว่าสอนอย่าหาว่าน้องสอนไอ้อะ
เฮ้ยหาว่าน้องสอนนะครับ <laughs> มาอีกแล้วเอ้ยมาอีกแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ยลงไปพี่ลงมาล่าง
ไปก่อนเพื่อนเลย สวยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใช่ปะ
คือตอนนี้เราออกมาจากตูดตูดมังกรแล้ว
เฮ้ยเราตื่นตังก่อนแล้วเราเราไงต่ออ๋อนี่มีมันมีมันบันไดขึ้นไปพี่
เอามัน โอ้มันได้ไม่ได้โอ
นี่นี่นี่ไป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 
ปราสาทเหรอเราต้องปีนขึ้นปราสาท
ไปพี่ <laughs> ผมผมไปนู่นแล้วพี่ <laughs> ผมปีนขึ้นมาแล้วผมปีนขึ้นมาแล้วพี่โอเค
ฮะ ปีปีนยังไงวะกูไม่เห็นแม่ง ฮะอะไรวะ เป็นไงวะ
ฝรั่งโรบักไงล่ะแบบแบบแบบว่าแบบว่าวิ่งเร็วไงพี่
ที่ทูเหรอ โอ้โหไอสัตว์ไปนู่นละ
<laughs> วิ่งเร็วปืนเร็ว เฮ้ยตรงนี้มันคุ้นๆว่ะเหมือนตรงเดิมเลยอ่ะ
ไปก่อนไปก่อนไม่เห็นกูตายนะไปก่อนไม่เห็นกูตายนะ
มันตายยังไงอ่ะไป
ล่วงไงล่วง
มันทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนเร็วเร็วเร็วมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
มึงจะเดินถอยหลังดูกูทำไมเนี่ย
มาเลยครับ
ตกได้ไหมตกตกได้ไหมปากหาเนี่ย
ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วนะ
มันไปทีละคนใช่ปะไอ้
<laughs> ไปแล้วนะครับไอ้ไอ้
ไอ้แป๊ะ สมหน้าสมหน้าเอาเอาเอาดิเอาดิกูแกล้งพวกมึงอ่ะอ่าดิ
เฮ้ยขึ้นมาพี่ยายขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย
อืม ไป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 ก่อนไปก่อน เฮ้ยน้องน้องแกล้งมันแกล้งมันน้องน้องแกล้งมันสวย
ไม่ขึ้นก็ได้อะไปเลยไปเลยไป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 เลย <laughs> ไปไปหมดไปหมดเลยลูกไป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 
ไปดิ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 โอ้โห้
โอ มาด้วยกันดิแล้วมันจะถึงไหมเนี่ย
มันเป็นคนทำไม่เกี่ยวกูนะตัวเนี้ยกูยังไม่ได้ทำเลย
เอ้ยมันจะถึงไหมไปละไปทีละคนก็ได้ไปทีละคนทีละคนทีละคน
ตีละคนตีละคนไม่ไม่ไม่น้องน้องอย่าทำน้องอย่าทำโอ้โหไปทำ
ทีละคนเนอะ อย่าทำอย่าทำดิเฮ้ยอย่าทำเฮ้ยอย่าทำ ถึงแล้ว
พี่ทำเอง
ไม่ไงกันเลยจะตกกันแบบกันหมดเลย
พี่ทำเองพี่ทำเองไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โอ้ดื้อ ไอ้มาจบจบพี่รุ่นเรา ขึ้นมา
มามาน้องมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวมันเอาลงมาอยู่ดีไอ้เหี้ย
อ่า ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาโอเค ไม่งั้นเมื่อกี้กำลังจะกระโดดขึ้นเลยเว้ยโอ้ก็ต้องมากระโดดกันอีก
ไปทีนี้ไป ไปทีละคนก็ไหนมากไงอ่ะ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เอ้ยเราเรายืนนิ่งเรายืนนิ่งยืนนิ่งดิยืนนิ่งดิลองยืนนิ่งดิ
เออจะโดดทำไมวะ
เฮ้ยดูทำไมวะ
เพียงแต่ว่ามันขึ้นช้าเพราะว่ามันหนักเลยเออ
ไม่ไม่ไม่ตอนตอนใกล้จะถึงเลยตอนนู้นตอนนู้นน่ะมันก็ยังได้อยู่
งั้นพี่เสียสละเอง มาเลย
อย่า ไม่ได้ไปอีกแล้วเอาแม่งไปกันสองคนเลย
ไอ้นี่มันกระโดดมาแล้ว ไอ้เหี้ยมึงจะมากดทำไมกูไม่ได้ว่ากู กูไม่กูไม่ลงก็ได้อ่ะกูไม่ลงก็ได้อ่ะ
โอ้ ยมันเด้งลงไง ลงมาลงมาลงมาก่อนลงมาก่อน ไม่ขึ้นถึงแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ขึ้นไปถึงเลยแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ขึ้นไปดีกว่าโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็จะขึ้นไปถึงฝั่งฝันแล้ว
ไอ้เหี้ยก็ลงอ่ะกูลงกันเอาดิ กูดิ น้องโดดไปน้องโดดไปไอ้หี
ตอนนี้ด่านที่สิบเก้าอยู่เราต้องไปหา checkpoint ให้ได้พี่ checkpoint
ลงไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่หา checkpoint ก่อนหา checkpoint ก่อน
เย็นเย็ดเอาวะ
ไปแล้วไปแล้ว
มันเหลืออีกด่านนึงเหรอด่านสุดท้ายเหรอ
ใช่ตอนนี้มันเหลืออีกด่านนึงเว้ยพี่คือเป็นด่านที่ยี่สิบเว้ยพี่ตอนนี้ต้องหา checkpoint ได้เว้ยโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงด่านที่สิบกันแล้วนะครับเขาบอกว่าอ่าเข้าไปในนี้ได้นะครับแล้วเราก็
ด่านต่อไป โหเชี่ยว ด่านที่สิบอะไรยี่สิบไม่ใช่เหรอ
ชนะแล้วพี่ชนะแล้วมีแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ฮะ
เนี่ยได้เหรียญด้วยเนี่ยได้เหรียญด้วยไงได้ achievement เฮ้ยโคตรเอา
ใครจะรู้เรื่องกับมันว่ากูอยู่เนี่ย
อ่ะอาจจะไม่มาอีกเหรอ
ไปพวกเราโดดหนีจากมันดีกว่าไม่ไปกับมัน
เออ <laughs> เออลืมไปว่าผมวิ่งเร็วดีกว่าโอเคนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
ไอ้เหี้ย
subscribe ด้วยนะครับทุกคน
อ๋อนี่คือนี่คือเข้ามาแค่นี้ก็คือจบเลย
จบแล้วจบแล้วพี่จบแล้วจบแล้วเนี่ยมันเต้นอย่างนี้ได้ถ้าใครอยากให้เล่นมินิเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเด้อรักทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ